ลงหน้าหนึ่งเช้านี้นะฮะคุณสำราญรอดเพชรโฆษกพรรคการเมืองใหม่ ก็บอกยังคงยืนยันถึงกระแสข่าวเรื่องของ ได้ข่าวมาว่ามีการวิ่งเต้นเพื่อล้มคดียึดทรัพย์ คุณสำราญก็พูดถึงเรื่องนี้นะครับบอกว่ามันเป็นข่าวลือที่ลือกันมาจากประชาชน ก็ประเด็นนี้เองผู้สื่อข่าวก็ถามบอกว่า ความคืบหน้าเป็นยังไงคุณสำราญก็บอกมีข่าวเรื่องความพยายามวิ่งเต้นให้สินบนผู้พิพากษาคดียึดทรัพย์ พันตำรวจโททักษิณจริงแต่รายละเอียดบอกไม่ได้รู้เพียงว่าก่อนหน้านี้เคยวิ่งเต้นเสนอสองร้อยกว่าล้าน แต่ไม่ได้ผลจึงต้องเพิ่มเงินสินบนเป็นพันล้านยอมรับยังไม่ได้เช็คข้อเท็จจริงกับศาลเพราะไม่อยากก้าวล่วงที่สำคัญข่าวดังกล่าวเป็นเพียงเรื่องที่ลือกัน ในหมู่นักวิชาการนักกฎหมายทนายความเท่านั้นและก็ยังมีการลือกันว่าขณะนี้เขาได้ไปสี่เสียงแล้วนี่ไปขนาดนี้เลยนะฮะ ขาดอีกเสียงเดียวคดีก็จะพลิกทันที ยืนยันที่พูดไม่ใช่การกดดันศาลแค่หวังให้ทุกคนรู้ว่าศาลเราซื้อไม่ได้ เจ้าตัวก็บอกการที่โฆษกศาลยุติธรรมออกมาปฏิเสธเป็นเรื่องดียืนยันว่าศาลไทยมีความเป็นอิสระ และที่พูดเป็นเพียงการปรารภหากมีกระบวนการดังกล่าวอยู่จริงก็ขอให้หยุด ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าแต่จังหวะเวลาพูดมันไม่เหมาะเหมือนกลัวคุณทักษิณจะถูกยึดเงินไม่หมดหรือเปล่า คุณสำราญก็บอกไม่จริงขณะนี้เริ่มมีการพูดถึงตัวเลขการลงมติล่วงหน้าแล้ว แต่บอกไม่ได้ว่ามีอะไรบ้างเพราะกลัวละเมิดอำนาจศาล จุดยืนของกมม.ก็คือไม่ว่าผลออกมาอย่างไรก็ยอมรับ เมื่อถามว่ารายชื่อผู้พิพากษาห้าคนที่ลือกันว่าถูกซื้อเนี่ยมีใคร
จะตอบไหมเนี่ย
คุณสำราญก็บ่ายเบี่ยงตอบบอก ยังรู้ไม่หมดเลยว่าตุลาการคดีนี้มีใครบ้างจำได้เพียงนายสมศักดิ์เนตรใหม่ผู้พิพากษาอาวุโส ในศาลฎีกาซึ่งเป็นหัวหน้าองค์คณะผู้พิพากษาในคดีนี้เท่านั้น ก็บอกยินดีที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ จะเข้ามาสอบจะนำเทปที่แถลงข่าวไปเปิดให้ฟังหรือไม่ก็ให้คนถอดเทปไปให้กับ ดี เอส ไอ ก็ได้ เรื่องนี้ต้องดูเจตนาด้วยสาเหตุที่พูดไม่ได้หวังสร้างความปั่นป่วนหรือกดดันศาลแต่หวังป้องปรามไม่ให้คนทำผิดน่าจะส่งผลในเชิงบวกต่อกระบวนการยุติธรรมมากกว่า แตกต่างจากที่คุณทักษิณและเครือข่ายที่โจมตีกระบวนการยุติธรรมตลอดเวลา และจะยอมรับผลของคดีต่อเมื่อเป็นประโยชน์กับตัวเองเท่านั้น